ตัวนี้
วัดวัด
หาเงย คือได้ซ้ำ บัว
อยู่นี่ละ
อ๋อฮะ
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
เอ๊ะบ่พอ
โอ้ปะไหนซ้ำ
ฮะ ฮะ
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
อิหยังวะ เนี่ยพอติดสูบไหมดู ติดสูบไหมมึง บ่ มีไปใช้นี่มันอยู่แถวนี้มันเหงาหรอไปยังป่าไหม บ่มี
นอนอยู่นี่
ปลาหยัง
ปะคอ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่านะ
ตรงนี้เดี๋ยวมันจะไปแห้งน้ำมันน่ะนั่นมันนี่ โอ้โหสารเลือก
นอนอยู่นี่
<laughs>
เฮ้ยอะไรดินอยู่ขาก็เพียเพียเพีย
ไหน
เพีย
ตีนเขียวตีนอะเขียว
บัว ปลา
ปลาหยัง
ดินอยู่ขาเพีย
ใส่ ตีนอะเขียว
นี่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 
ตีนอะเขียว
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหน
เดี๋ยวปะ
เอ้ตีนอะเขียว
อยู่นี่อยู่มือนี่
ตีนอะเขียว
นี่อยู่มือนี่
ไผ่
เบิ่งข่อยแน่นี่มือ
ได้ปลาไหมครับซูโม่
ไม่ อะไร นี่นี่อะไร ต้นนะ
เอาจับเลยซูโม่นะ
ไปอ่ะไปแล้วไปแล้ว
น่ะยังอยู่นะจับ
จับแรงๆ กำให้แน่นกำให้แน่นถีบหัวมันเลย
จับเลย
กำให้แน่น เลย
จับเลย
กำไม่แน่น
เอ้ยโชว์หน่อย
เออ เอาโชว์โชว์โชว์เออ
เอ้
กำไม่แน่นกำไม่แน่น
ย
กำไม่แน่นมันจะ
ไหนโชว์หน่อย
เล่นมาเล่น
ใส่นี่ไว้
เอาให้พี่ตีเลยแต่จะวิ่งให้พี่ตี
หดหดหัวหน่อยนี่บ่บ่ให้มันบ่บ่นะ
เร็ว เดินหน้าหน่อย
บ่เปลี่ยนมาคุกชี ได้บ่
ได้ไหม
บ่ได้
เอาเอาเอาดินในจะวิ่งออก ถอนไหม
แต่ว่าปลาดุก วะ
ลากมาเยอะดี
ไหนอะปลาดุก
นอนแล้วนอนแล้ว เดี๋ยวหนาวโบก่อน
ไม่เห็นมันหนีไปไหนก็ไม่รู้
ฮะ
มันหนีไปไหนก็ไม่รู้
ได้ยัง
ไปปลาดุกน่ะ
นี่
อะ
ปลากี่เดือด
ไปกี่เดือน
<laughs>
ได้ยัง
นะอันนั้น จับโอ้ยตะเลือดตะเลือดนี่ก่อน นี่แหม่นี่ เออเดี๋ยวเรามองแล้วนี่ไม่น้อยมันตะเลือดคูบไว้ตะเลือดโอ้ยนั่นนั่นหัวมันน่ะมันไม่หัวไหนอยู่ ตั้นหนวดแม่น่ะแหม่ เออคูบไว้คูบ ปั๊บ หดทวีงลงที่เรา โอ้ยบักทะลุเอ้ยบัก ตัวบักไงนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยปลาเนี่ยหลายๆกล่องมันก็ได้
มันอยู่อยู่มันอยู่อยู่
ฮะ
มันอยู่ อยู่อยู่
เออ
อยู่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 ปลาปลาดุกปลาดุกปลาดุก
นะ เฮ้ย กับปลาดุกมันเหลือก็ให้จ้าเมื่อกี้ก็ฟาดอันนั้นมันก็บ่ถือเองเนาะ
โอ้ ย
มาละมาสิ
ปลาดุกเนาะ
ตัวบักไงนึงเนาะ นี่อู้
ซูโม่ปลาสลิดนู่นน่ะไปจับปลาสลิดนู่นไป
ตัวบักไง
น่ะข้างข้างหลังพี่เขาน่ะ
ไม่เอา
ปลาสลิดจับได้อยู่น่ะ
ดูปลาช่อนก่อนดูปลาดุกก่อน ไหนปลาดุกไหนไหน
นี่ปลาดุกนี่
อืมโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อืด
อู
เฮ้้ยบอกอย่างงามเลยว่ะ
เอ้ยปลาช่อนปลาช่อนมันคือปลาช่อน คือปลาช่อน
ปลาดุก
มาดักมา
เอาแล้วทำไมมันเหมือนปลาช่อนนะเก็ต้
เอ ยบ่ปิดเลยตุลูนี่หน่อย เอาจับนี่
มาที่ละตีเลย
เอาสิบุมากัน
จับโชว์หน่อย
มา ไปมา
โอ้
นี่ ต้องจับแบบนี้
อยู่หัวดิ
หมดเลยฮะ
ตกชู
ผมหมุนป่าละโอ้โหโค้งโค้งน้ำ โค้งน้ำนี่น้ำ
ไปชั่วไหลไป
โอ้ท้อนยังมาหนักเลย ท้อนหิวเข่าบ่